ค่ะ
เออ
ประธานโทษใครขโมยสายกีตาร์ไปไหนคะ
ไม่อยู่ฝั่งครับ
อีกด้านหนึ่งค่ะ
ผิดด้านครับผิดด้านผิดด้าน
ถ้าไม่ได้กินนะยุ่งเลย
เอา เอาละ คือถ้าไม่ให้มีอย่างนี้ก็จะผิดหวังกันนะนะ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้ชายใหญ่อยู่
ครับ
ชายหมออยู่
ครับ
ชายเล็กอยู่
ครับ
นะฮะถือ iPad ไว้ดูดูคอร์ดนะฮะ
ไว้ดูคอร์ด
อันนี้เราไม่มีอะไรปิดบังกัน
ครับ
ใช่
แต่ฟังกันสดๆอ้าว
เดี๋ยวเสีย
ขอบคุณครับพี่โก
อ้าวเริ่มเลย
มองมองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้และความลับในใจของเธอให้ฉันอยู่บ้างไหมโปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
เย้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
และพบกับทั้งห้าคุณชายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ครับ